สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดียามเช้านะครับของ วันพุธครับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้บรรยากาศ อะไรต่างๆก็ มีหลากหลายรสชาตินะครับให้เราได้ พิจารณาเนาะเพื่อน ใช้สติใช้ วิจารณญาณนะครับ สภาวะน้ำท่วมก็ดีการเมืองก็ดี เรื่องของกฎหมายบ้านเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงก็ดี เรื่องของการฉ้อโกงก็ดี ทุกวงการครับ มีหลากหลายเหลือเกินนะครับ ไม่เว้นแต่ในส่วนของ เอ่อพระพุทธศาสนาเนาะ ทุกคนเราท่านก็ใช้ ตั้งสติให้ดีครับ วันนี้พูดคุยอะไรกันดีครับ ทักทายกันยามเช้าส่งกำลังใจไปทุกพื้นที่ครับ ชีวิตมีเพียงเท่านี้ครับตื่นมาผมไปเจอคลิปหนึ่งนะครับเพื่อน เจอคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่าตื่นตื่นมาต้องรีบไปเติมน้ำมัน เติมน้ำมันเพื่อว่าที่จะไปทำงาน ไม่มี น้ำมันก็ไปทำงานไม่ได้ ทำงานก็ต้องรีบหาเงิน หาเงิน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 เก็บเงิน เพื่อที่ เอาไว้มาเติมน้ำมันในวันต่อไป ทำงานต่อไปมันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ มันเป็นปัจจัยหนึ่งเนาะ คนรวยก็รวยไปครับแต่ไม่เป็นไรครับมันเอาไปด้วยไม่ได้เนาะเพื่อนเนาะ โอเคนะครับ อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจ ใจเราเป็นสุขใจเราสบายก็เป็นสุขเหมือนกันนะครับ สู้กันไปครับอยู่กันไปครับ เช่นเดียวกับวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมเนี่ยก็ดูกันไปครับศึกษากันไปครับใช้วิจารณญาณในการชมกันไปดูกันไปศึกษากันไปครับ ในมุมมองหนึ่งนะครับในมุมมองหนึ่ง เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเพื่อความบันเทิงนะครับวันนี้พูดคุยกันในเรื่องของ พระ พระขุนแผนแต่ไม่ใช่ผงนะครับเป็นเนื้อ เป็นเนื้อ ธาตุกายสิทธิ์ มีเพื่อนหลายคนที่สอบถามมาในพิมพ์นี้เขามีอยู่แต่ว่าโลหะเนี่ยผม คือต้องดูครับโลหะ จะเป็นเนื้อโลหะจะเป็นเนื้ออะไรต้องต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะอะไรครับเพราะ มันเลียนแบบมันเยอะครับมันต้องดูต้องดูด้วย มันมีสร้างอยู่นะครับแต่ว่าต้องดูในช่วงเวลานี้ห้วงเวลานี้เลยนะครับ ผมกำลังหมายถึงว่า พระ ที่ ที่มีอยู่ในการสร้างอยู่แล้วก็โดน ปรับเปลี่ยนแปล แปลข้อมูลนะครับ อะไรต่างๆไป มันก็มีจริงนะครับมีจริงแล้วก็ สัมผัสได้เห็นได้แล้วก็ ดูที่มาที่ไปได้ แต่การเวลาผ่านไปนะครับความโลภเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครนะครับมันก็มีการยัดไส้เกิดขึ้นนะครับคือสร้างพระ ขึ้นมาใหม่แล้วก็ไปยัดไส้ว่าให้เป็นในยุคนั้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 นนะครับอันนี้อันตรายอย่างยิ่งนะครับ เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการดูดีๆนะครับดูดีๆศรัทธาก็ส่วนหนึ่งเนาะต้องดูดีๆนะครับ ก็เห็นแล้วก็ปวดใจอยู่เหมือนกันนะครับหลายหลายหลายกลุ่มเลยนะครับหลายกลุ่มหลายกลุ่ม โอเคนะครับผมก็ว่ากันไปครับมีอะไรที่พอจะเป็นวัคซีนได้ก็จะพยายามเอามา ก็หวังว่าจะไม่กระทบ กับใครทั้งสิ้นเนาะ ด้วยความเคารพศรัทธาเดียวกันครับ วันนี้ พูดคุยกันด้วย นี่เลยนะครับผม เป็นพระ ขุนแผนเนื้อธาตุกายสิทธิ์ ซึ่งเป็นการสร้างในยุคหนึ่งนะครับยุคเล่นแร่แปรธาตุ ตามข้อมูล ในหลายๆพื้นที่ในหลายๆ แห่งนะครับที่ได้ ไปเจอไปเจอไปค้นไปบันทึกไปรวบรวมมาต้องขอบคุณนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับคนที่ไป หาข้อมูลแล้วก็กว่าจะตกเป็น องค์ความรู้นี่ไม่ธรรมดานะครับต้องให้เครดิตนะครับต้องปรบมือให้ดังๆเลย ยุคนี้นะครับเป็นยุคเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ซึ่งมีอยู่ในยุคหนึ่งสร้างพระกริ่งด้วยสร้างหลายๆอย่างด้วย ก็อยู่ในช่วงวาระ สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นต้นมา สิบสาม นี่จะถึงตรงไหนก็ต้องดูพิมพ์ดูอะไรหลายๆอย่างนะครับ อยู่ในช่วง สิบสามถึงสิบหก ครับ นี่นะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันอันนี้ก็ เอามาให้ชมอีกมุมหนึ่งแล้วกันเคยเอาลงแล้วนะครับแต่ว่า ก็หลายคนกลัวว่าจะ หลงทางหรือสับสนอะไรไปก็เลยขอลงเอามาลงก่อนนะครับมาถามว่ามีไหมมีนะครับมีมันมีเป็นมีเนื้อผงก่อนหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ใช่พิมพ์นี้นะครับมันเป็นพิมพ์ พิมพ์ไม่ใช่ห้าเหลี่ยมนะครับเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมมันก็มีแล้วนะครับด้านหลังเป็น เป็นกริ่งชินบัญชรเพราะกริ่งชินบัญชรเนื้อผงเขาทำมาตั้งนานแล้วนะครับก่อนหนึ่งสองด้วยซ้ำไปนะครับเป็นบล็อกเป็นแบบเป็นพิมพ์มา ก่อนที่จะมาอยู่ในหลัง อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเนื้อเนื้ออันนี้องค์นี้เนี่ยเป็นเป็นเนื้อเหล็กไหลนะครับเพื่อนๆเป็นเนื้อ ธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลที่มีพุทธคุณสูงนะครับ มีพุทธคุณอยู่ในตัวนะครับ เป็นเนื้อเหล็กไหล มันมีเนื้ออื่นๆด้วยแหละนะมันมีเนื้ออื่นๆด้วยแหละเพื่อนๆมีเนื้อเงินก็มีนะครับเนื้อเงินก็มีเนื้อ บรมพุทโธหรือเนื้ออื่นๆก็มีอยู่นะครับเนื้อนวสายรุ้งผม ผมไม่ได้สะสมไม่ได้เก็บอะไรทั้งหมดนะครับก็ ก็ดู ดูหลายๆอย่างครับดูหลายๆอย่างบางบางอย่างก็ก็พูดไม่ได้นั่นเพื่อนเนาะ พูดไปมันก็ไม่ดี <laughs> อ่าต้องก็ต้องหลังไมค์กันนะฮะต้องพูดหลังไมค์กัน นี่นะครับ ก็เป็นเนื้อเหล็กไหลครับ ใช้ได้ดีครับ ใช้ได้ดีใช้ได้ดีใช้ได้ดีมีพุทธคุณสูงในตัวนะครับแล้วก็ มาได้พลังเมตตาอธิษฐานจิตจากหลวงปู่ทิมพระผู้ทรงอภิญญาแล้วด้วยนี่โอ้โหไม่ต้องบรรยายนะครับ สำหรับพระชุดเล่นแร่แปรธาตุชุดนี้นะครับผมเห็นหลายเนื้อแต่ละเนื้อมันมีผมดูการสร้าง น่าจะมีอยู่หลายวาระอยู่นะครับไม่ใช่ทำทีเดียวจบทุกเนื้อนะครับ เพราะอะไรกลิ่งไม่เหมือนกันนะครับ กลิ่งไม่เหมือนกันพิมพ์ขุนแผนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็พยายามดูว่าพิมพ์ขุนแผนเนี่ย ที่ปรากฏอยู่ในเนื้อ ขุนแผน เล่นแร่แปรธาตุยุค นี้นะครับ จะเป็นเนื้ออะไรก็ตามนะเขาเอาขุนแผนมาทำใน เป็นบล็อกไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ชัดเจนนะครับว่าไม่ใช่ บล็อกโบราณนะไม่ใช่บล็อกโบราณก็จะมาอยู่ในช่วงของหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้านี้เลยนะครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกหนึ่งห้า ที่มีเป็นอันสุดท้ายอันสุดท้ายของหนึ่งห้า พอบล็อกหนึ่งห้าเนี่ยมันก็จะมีโอ้ไล่ไปหลายบล็อกครับเพื่อนๆครับ ผมกำลังรวบรวมอยู่ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆในมุมมองในสไตล์ในหรือในวิธีการศึกษาก็รอสักครู่นะครับใจเย็นๆขอให้มีมันมันต้องมีอะไรหลายๆอย่างเทียบเคียงนะครับ ว่าจะเป็นบล็อกที่หนึ่งบล็อกที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าจนมาจนถึงบล็อกสุดท้ายมันกี่บล็อกกันแน่นะครับ แต่ไม่ใช่อะไรฟันธงอะไรทั้งสิ้นนะไม่ได้ไม่ได้ฟันธงนะครับแต่ว่าเป็นการศึกษากันเท่านั้นเองนะครับ ไล่มาตั้งแต่บล็อกโน่นเลย นะครับในวาระหนึ่งห้านะวาระหนึ่งห้านะไม่ใช่อื่นนะ ไล่มาตั้งแต่โน่นเลยครับ ทองเหลืองทองเหลืองแต่งบล็อกเหล็กบล็อกโพสองขีดบล็อก โพเวลเพอเวลอะไรต่างๆมาอีโตยันติ่งบล็อกโพสองขีดอะไรต่างๆไล่มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันอันนี้เป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะชี้ให้ดู สักครู่สักครู่เดี๋ยวจะชี้ให้ดูให้ดูไปก่อน อันนี้ก็เก็บพอได้ พอได้พอได้ศึกษาพอได้เห็นกันเพื่อนๆ มันมีสร้างอยู่แล้วก็ สิ่งที่ดีที่สุดนะที่จะนั่นก็คือเพื่อนๆก็เอามาอธิษฐานจิตดูความเข้มนะครับมวลมวลสารต่างกันอยู่นะครับเห็นไหม คล้ายๆมันคล้ายๆกับเนื้อเมฆกับเนื้อเนื้ออะไรนะเนื้อเมฆพัดเนาะ มีเหล็กไหลเมฆพัด อันนี้ก็ผมรวมๆกันมาแต่ว่า ต้องส่องอีกทีหนึ่ง ผมรวมว่ามันจะมีสองเนื้อนะครับเนื้อเมฆพัดกับเนื้อเหล็กไหลนะ เพราะชุดนี้เนี่ยมันมันจานได้อยู่แต่ว่าตอกโค้ดไม่ได้ตอกโค้ดไม่ได้มันแตก เนี่ยเนื้อเขาจะต่างกันอยู่เห็นไหมครับเนี่ย อ่าจะเป็นอันใดอันหนึ่งเป็นเมฆเมฆเมฆ เมฆสิทธิ์ ไอ้เมฆพัดเนาะเมฆพัดออกดำๆเนี่ยแล้วก็เละเนื้อเหล็กไหล เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งผมเก็บรวมๆกันอยู่วันนี้ก็ถอดจากซองออกมายังไม่ได้ปัดอะไรทั้งสิ้นนะครับยังมีคราบอะไรอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ไปทำอะไรทั้งสิ้นแหละ เก็บไว้อย่างนี้เอาไว้ศึกษาครับ นะ ก็ก็มีให้ให้ดูอยู่นะครับเพื่อนมีให้ดูเดี๋ยวเราจะมาเทียบเคียงสักองค์สององค์ เพื่อให้เป็นแนวแล้วก็มาดูเนื้อนี้นะครับ เป็นเนื้อที่สวยผมก็เก็บตัวนี้ไว้อยู่นะครับ มีเพื่อนคนหนึ่งมั้งถามมากัลยาณมิตรถามมามีไหมมีอยู่แต่ผมไม่ไม่ได้ดูว่าเป็นเนื้ออะไรเพราะว่า ถ่ายไกลนะครับถ่ายเวลาถ่ายก็ถ่ายใกล้ๆแบบนี้ให้เห็นนิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้ดูได้ ก็ยินดีครับยินดี บางทีถ่ายสักไกลเลยอยู่ในกรอบอะไรเงี้ยก็ดูลำบาก นี่นะครับเขามีจานนะ เนื้อนี้เนี่ยเป็นเนื้อนวสายลุงนะครับเพื่อนๆเป็นเนื้อนวสายลุงนี่นะครับนวสายลุงนะครับกริ่งชินบัญชรเล่นแร่แปรธาตุเป็นอยู่หลังหลังสมเด็จนะหลัง อ่าหลังขุนแผนนะครับเป็นกิ่งชินบัญชรหลังขุนแผนเป็นแบบ นั่นเลยไม่ได้ฝังนะครับ แล้วก็นี่เป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินสังเกตนะครับเขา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 จะตอกได้นี่ครับนี่นี่เขาจะมีตอกโค้ดอะไรอยู่ เขาจะตอกแต่ว่าเอกลักษณ์ก็คือจะเป็นจานนะครับนี่ตอกโค้ดได้อยู่นะครับด้านหลังมีตอกหรือเปล่า ด้านหลังก็มีตอกที่เข่า ตัวนี้นะเดี๋ยวจะลองนั่นอยู่ มีหลายวาระแน่นอนเพราะผมเห็นแล้วนะครับผมเคย เพราะว่าเราเก็บมาแล้วเราก็มาเห็นเอ้า มันมีชุดใหม่มาด้วยมาเห็นมาเจอ ก็ก็เจออยู่นะครับแล้วก็ พิมพ์เขาก็ใช้ต่างกันนะครับก็เป็นพุทธศิลป์ในการสร้างเหมือนกันนะครับ กิ่งนี้เป็นกิ่งใหญ่นะครับเพื่อนที่ใช้ทำนะครับ ด้านหลังในขุนแผนชุดนี้นะครับใช้กิ่งใหญ่นะครับกิ่งใหญ่ ถ้าเทียบเคียงกับกิ่งชินบัญชรชุดนี้นะเป็นกิ่งใหญ่หน้าใหญ่เหมือนกับสามเกลอก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับสามเกลอที่ทำน่ะ มันเป็นพิมพ์ต้นแบบพิมพ์เจอเจอเจออยู่ อยู่ตลอดนะครับ นะใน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 พิมพ์พวกนี้นะครับพิมพ์กิ่งใหญ่เนี่ย นี่นะเขาเรียกว่ากิ่งใหญ่ครับ แล้วก็ มันนอกเหนือจากกิ่งตัวนี้มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นอะไรนะเป็น พิมพ์แต่งครับกิ่งแต่ง นี่นะครับ นะเป็นเดิมเป็นเดิม เพราะฉะนั้นผมก็เลยชอบที่จะเก็บไอ้หน้านี้นะครับเพราะชอบที่จะเก็บหน้านี้เพราะว่ามันมันมันโยงหากันได้อยู่ รวมทั้งอะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ใกล้มือไหมนะ หน้าหน้าหน้าท่านนะหน้าท่าน อยู่ใกล้มือหรือเปล่าผมอยากให้เพื่อนเห็นภาพนะครับ เพราะบางทีมันก็ต้องอธิบาย อธิบายอะไรนะ มันโยงหากันได้นะครับพิมพ์มันก็จะมีมันจะมีกิ่งแต่งด้วยนะครับเพื่อนๆนะมันจะมีกิ่งแต่งด้วยอย่างหลังๆเขาจะมีพิมพ์แต่ง ไหนเนาะเดี๋ยวก่อน นี่ครับพิมพ์แต่งครับ พิมพ์แต่งก็ยังมีหลายวาระนะอันนี้พิมพ์แต่งเป็นอันนี้อันนี้เป็นเนื้อเนื้อตะกั่วนะเนื้อตะกั่ว เนี่ยที่มีจานน้ำอมพิมพ์แต่งดูหน้าเขาเขาจะไม่เหมือนกัน นะหน้าเขาจะไม่เหมือนกัน เอ่อ กิ่งใหญ่ เดี๋ยวนะครับผม เพราะว่าบางทีก็เป็นสิ่งละอันพันละน้อยก็สามารถเอามาดูได้อย่างเช่นพวกนี้ครับ นี่ หน้ากริ่งพวกนี้นะครับหน้ากริ่งพวกนี้เป็นหน้ากริ่งใหญ่ นะครับเป็นหน้ากริ่งใหญ่เป็นหน้ากริ่งใหญ่ครับ รวมทั้งอื่นๆนะครับที่จะดู ดูเม็ดอันนี้ได้ด้วยนะครับดูดูเม็ดอันนี้มันมันดูได้หมดนะครับเพื่อนๆมันดูเม็ดต่างๆดูอะไรต่างๆมันดูได้ได้ทั้งหมดนะพวกนี้นะครับ มันดูมันดูไปได้ค่อยๆดูทีทีละอันทีละอันนะครับ เหมือนกับกิ่งช่อที่ที่ให้ดูที่ร่วมบุญกันน่ะยังรออยู่เด้อกิ่งช่อนะครับเพื่อนๆชอบเดี๋ยวก็จะได้เลิกตัดแล้วตัดแล้วจะถ่ายคลิปอัดคลิปอะไรให้ดูกิ่งตัดตัดแล้วก็จะแบ่งกันตัวนี้ พี่อำนวยกับพี่ดนพัฒน์นะ แล้วก็ใครอีกเนาะที่จองเอาไว้นะครับเจ้าภาพละ อ่าหนึ่งหมื่นนะครับเจ้าภาพละหนึ่งหมื่นสุดจัดแล้วนะครับโชคดีแล้วนะครับ ท่านลองเอาไปใช้ดูรับรองนะครับกิ่งตัวนี้ไม่ธรรมดาก็แล้วกันนะครับ นะ มี ธาตุที่ดูแลดูเพราะว่าผมรู้ดูได้มันมัน ขนาดไฟดีๆยังยังดับเลยนะครับในเฉพาะกิ่งตัวนี้เพราะต้องให้ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีพลัง ได้ขออนุญาตหลวงปู่ท่านตัดช่อแล้วก็จะได้แบ่งกัน โอเคนะครับมันจะยาวมันจะยาว เพราะมันจะมีอีกชุดหนึ่งนี่ชุดที่ว่าเป็น เป็นอันใหม่นะอันใหม่ ที่บอกว่าสร้างอะไรวะอันนี้ก็เนื้อเงินเหมือนกันนี่นี่ก็เนื้อเงินนะครับ ชัดสิครับนี่ก็เนื้อเงินนะ เนี่ยเนื้อเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าก็ดีนะครับจะเป็นพระด้านหน้ามันมันเป็นโพสองขีดเห็นไหมครับนี่ครับโพสองขีดมีจาน เราดูแหว่งนะครับตัวนี้นะมันจะเป็นอีกวาระหนึ่งนะครับ นะเป็นวาระการสร้างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแบบพิมพ์ตัวนี้กิ่งหน้าก็ไม่เหมือนกัน กิ่งข้างหลังก็เป็นกิ่งไม่เหมือนกันเห็นไหมเป็นกิ่งแต่งนะครับเห็นไหมครับ เป็นกิ่งแต่งเหมือนตะกี้เลยนะครับเนื้อตะกั่วตะกี้เลยนะครับเป็นพิมพ์แก่งแต่งก็มีหลายแต่งนั้นเพื่อนนะ มันต้องค่อยๆดูไปไม่งั้น ไม่งั้นไปไม่เป็นนะครับเพื่อนนี่นะครับ มันก็ยังมีหลายแต่งนะครับตะกั่วเขาจะมาแต่งอีกนี่นะครับ พิมพ์อันนี้หน้าแต่งแบบนี้หน้าแบบนี้นะ นะเป็นพิมพ์แต่ง มันมีหลายวาระอยู่ก็ค่อยๆแบบนี้ผม ถ้าเอามาให้ให้ดูแล้วพอไปเจออันเนี้ยเพื่อนๆก็มาถามอีกแหละว่าเอ๊ะมันมีทำไมไม่เหมือนกันก็เรียนเพื่อทราบว่ามันมีหลายวาระนะครับแต่ว่าผมชอบแบบนี้ผมก็นิยม แบบนี้สวยนะครับมันเป็นเดิมๆมานะครับเป็นแรกๆก็ว่าได้เนาะอันนี้เนื้อ นวสายลุงนะครับสวยมากๆเลยนะครับยิ่งส่องประกาย งดงามยิ่งนะครับมีรอยจงรอยจานโค้ด อันนี้เป็นยุคเล่นแร่แปรธาตุนะครับผมกำลังพูดถึงยุคเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็เขามีแบบนี้อยู่ นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนแล้วราคาอะไรไม่รู้กับเขาละ นะครับเขาจะมีเอกลักษณ์พิเศษนี่ ครับ นะ เอาละนี่เนื้อหาก็จะเป็นแบบนี้เขาเป็นโลหะนะครับมันเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงิน นะ ซึ่งไอ้พวกนี้เขาเป็นหล่อเขาเป็นพิมพ์อีกแบบหนึ่งนะครับจะมาดูโน่นนี่นั่นไม่ได้นะครับดูขอบตรงดูขอบตัดแต่ว่าต้องดูที่พิมพ์เป็นหลักแล้วก็ดูที่แบบดูอะไรตำหนิอื่นๆพอได้เป็นแบบว่ามันวาระเดียวกันไหมดูโค้ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ แต่จุดที่จะดูตรงหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ ก่อนจะจบคลิปนะก็คือตัวนี้บล็อกนี้นะ บล็อกอื่นเขาตีเกนะครับ นะบล็อกหนึ่งเจ็ดไปให้หนึ่งเจ็ดดูเขาตีเกนะครับไปให้บล็อกนิยมเขาไม่เล่นนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะแต่เราก็มีวิจารณญาณเอาใช้เอา พิมพ์นี้นะครับ เนี่ยที่มีขีดขึ้นไปนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งบล็อกนะครับของขุนแผนผงพายกุมารวาระหนึ่งห้า นะที่ก่อนจะมาหนึ่งห้าท่านปลุกเสกมาก่อนแล้วนะครับก่อนจะมาให้เบอร์อย่างน้อยๆก็สาม สามไตรมาสนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ได้รับการยืนยันแล้วนะไม่ใช่ว่าปลุกเสกเสร็จ สามวันสี่วันออกมาให้แบ่งไม่ใช่นะ เนาะ นี่ครับขีดตัวนี้ครับ นี่ครับสำหรับเล่นแร่แปรธาตุที่ เป็นหน้าใหญ่กิ่งใหญ่ตัวนี้นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างนี้นะครับ ผมก็ รวบรวมเก็บนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อเอาไว้ศึกษาเท่านั้นแหละ นะครับ แล้วก็นี่นะครับดูนะ แม้กระทั่งเป็นพิมพ์แบบพิมพ์ที่เขามันต้องขึ้นพิมพ์นะต้องมีพิมพ์นะนี่ครับขีดนี้นะ อื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีความสวยความงามแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ความร้อนและความเย็นมันสร้างยากนะครับพระพวกนี้มันสร้างยากไม่ให้ทำง่ายๆนะครับ ดูนะครับรอยบุ้มรอยอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีเห็นรอยแต่งด้วยเนาะมีรอยแต่งมีรอยตะมงตะไบอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะมันมันมันเห็นอยู่ นี่นะครับตัวนี้นะครับเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะเอามาเอาขุนแผนเนื้อข้าวเหนียวสุกนั่นแหละของหนึ่งห้าเอามาให้ดูให้เทียบเคียงดูเราก็จะได้เห็นภาพว่าเขาสร้างพัฒนาการการสร้างมามันอยู่ในกรอบนี้แหละมันไม่ได้ไปไหนนะครับ ไม่ได้เอา ทำแบบ เอามาจากไหนอีกแล้วเอามาจากไหนอีกแล้วอะไรประมาณนั้นมันมันอิงอันไหนที่มันเป็นแบบนั้นผมไม่เอามามาพูดมาคุยกันนะครับมาเป็น มาแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่ามันไปไม่เป็นครับแต่อย่างเงี้ยมันไปไปได้นะครับ ดูรอยจานนะครับเวลาส่องกับแดดกับแสงเนี่ยมันสวยนะครับเป็น เป็นครามเป็นสีครามเป็นสีลุ้งนะ สวยงามสวยงาม นี่นะครับ นี่ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าเขาจะ อะไรยังไงตรงไหนนะครับหน้าตาจะเบ้าจะแบ่งจะโดนมวลสารเต็มไม่เต็มนะครับ ดูดูความสวยงามครับเวลาโดนแสง หน้าใหญ่ครับหน้าใหญ่ ดูองค์ต่อไป อันนี้คราบเคลือบยังนี่อย่าผมเดิมๆนะครับไม่ได้เอามาเช็ดมาล้าง ธรรมชาติแบบนี้ยกเว้นพวกแมง <laughs> แมงที่อยู่ในเนื้อผงมันต้องเจอกันหน่อยโอ้ปวดใจแบบนั้นนะครับ นี่รอยจานนะครับ ตรงนี้เต็มดีเนาะเต็มเต็มสวยดี เนี่ยองค์นี้เสียดายนะครับมันมีรอยบิ่นอยู่นิดนึง แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับพุทธคุณยังเต็มร้อย นี่รอยจานของท่านนะครับ แต่รอยจานผมดูแล้วนะครับน่าจะเป็นลูกศิษย์แหละนะครับไม่ใช่ของหลวงปู่เพราะหลวงปู่ท่านก็ไม่ค่อย ที่จะแข็งแรงนักแล้วไม่ใช่มันมานั่ง อะไรอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะมีบ้างนิด เป็นองค์ครูหรือเป็นเวลาท่านว่างจริงๆนะครับซึ่งก็ดูลายมือนะครับ หนักแน่นแบบนี้นะเป็นของลูกศิษย์แน่นอนนะครับ แล้วก็ดู การม้วนการอะไรต่างๆก็พอพอดูได้บ้างนิดๆหน่อยๆ เพราะโลหะเนี่ยเขาลื่นเขาถลายนะครับต้องใช้พลังเยอะ แล้วของหลวงปู่เขามีจานเครื่องเลยนะจานเครื่องจะหนักนี่นะครับเนี่ยเขาชื่อโบเป็นหลุมอะไรอยู่แล้วแต่นะครับเพราะเป็นมวลสารแบบนี้ อยู่ด้านหน้า กริ่งนะครับสวยครับสวยสวยสวยโอเคโอเคโอเค วันนี้พูดคุยเรื่องของกริ่ง พระขุนแผน ไม่ใช่เนื้อผงนะครับเป็นพระขุนแผนเนื้อ ธาตุกายสิทธิ์นะครับในยุคเล่นแร่แปรธาตุวาระหนึ่งสามถึงหนึ่งหก ประมาณนั้นเลยนะครับผมก็มีการสร้างอยู่แล้วก็ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาเก็บไว้อย่างละองค์สององค์เอาไว้นะครับ เพราะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีเวลามาพูดคุยถึงเรื่องของพิมพ์ขุนแผนที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลนาทีนี้พศนี้ต้องมีนะครับต้องเก็บไม่ต้องไปเก็บของใครแต่เก็บของหลวงปู่ทิมนี่แหละ ก็สุดสุดยอดแล้วนะครับโอเคนะครับผมวันนี้พูดคุยในเรื่องของ พระขุนแผนเนื้อธาตุกายสิทธิ์เนื้อพิเศษในยุคแรกแปรธาตุ นะครับของหลวงปู่ทิมอิสริโกหลังกริ่งชินบัญชรครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์มีสาระนะครับ พบกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อไป นะวันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ มีพลังใจนะครับบารมีหลวงปู่คุ้มครองทุกท่านทุกคน มีความสุขกันครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะพยายามหาเวลางานก็ตรึมเหลือเกินนะครับ ขอบพระคุณทุกสายบุญนะครับเดี๋ยวพบกันในช่วงของงานบุญก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับบุญรักษาบุญรักษาทุกท่านทุกคนครับผมสวัสดีครับ